สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอามีนะ ในช่อง The BAT กับช่วงแค่อยากเล่า เคยถามตัวเองขำๆไหมคะ ว่าถ้าวันหนึ่งเราบังเอิญเจอคนรักเก่า เราจะทำตัวยังไง กับเรื่องราวที่จะนำมาเล่าในวิดีโอนี้ เป็นเรื่องราวของความบังเอิญที่พาให้คนที่เคยรักกันกลับมาเจอกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปรับฟังกันค่ะ กับเรื่องที่มีชื่อว่าเราเจอกันอีกครั้ง ในวันที่ไม่เหลือเหตุผลให้ต้องเจอกัน เช้าวันหนึ่งที่อากาศเย็นสบาย ขวัญเดินเข้าคาเฟ่เล็กๆใกล้ที่ทำงานเธอตั้งใจแค่มาซื้อกาแฟเหมือนทุกวัน แต่ทันทีที่ผลักประตูเข้าไปกลิ่นกาแฟหอมกรุ่นก็พาเธอไปพบกับบางสิ่งที่ไม่คิดว่าจะเจออีกในชีวิตนี้ เขา นาที ผู้ชายที่เธอเคยรักมากที่สุด และเป็นคนเดียวที่เธอเคยร้องไห้ให้มากที่สุดเช่นกัน เขายืนอยู่หน้าตู้เค้กสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวที่คุ้นตา แค่หันมา โลกทั้งใบของขวัญเหมือนหยุดหมุนไปวินาทีหนึ่ง นาทีเองก็ดูตกใจไม่ต่างกัน คำแรกที่เขาพูด เบาจางและระมัดระวัง คือ ขวัญ นานเลยนะ บทสนทนาที่ค่อยๆละลายสิ่งที่แข็งตัวมานาน ทั้งคู่เลือกมานั่งโต๊ะริมหน้าต่าง กาแฟอยู่ตรงหน้าแต่ไม่มีใครยกดื่ม เพราะทั้งสองมัวแต่มองกันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม ไม่คิดว่าจะเจอคุณที่นี่ ขวัญพยายามยิ้มแต่เสียงยังสั่นนิดๆ ผมก็เหมือนกัน ไม่ได้คิดว่าจะได้คุยกับคุณอีก ลมหายใจของทั้งคู่หนักขึ้นเล็กน้อย เพราะระหว่างพวกเขามีเรื่องเก่าๆที่ยังไม่เคยพูด ความทรงจำที่ไม่เคยหายแม้หายไปจากกัน ขวัญมองออกไปนอกหน้าต่าง เธอคิดถึงวันเก่าๆ วันที่เขาพูดว่า เราจะอยู่ด้วยกันไปนานๆนะ แต่สุดท้ายชีวิตจริงก็พาพวกเขาไปคนละทาง งานของเขาทำให้ทั้งคู่ห่างกัน ความคาดหวังทำให้ทะเลาะกันบ่อยขึ้น จนวันหนึ่งทั้งสองต่างยอมแพ้ในเวลาเดียวกัน นายสบายดีไหม ขวัญถามในที่สุด นาทีหัวเราะเบาๆแบบคนที่โตขึ้นกว่าเดิมมาก สบายดีขึ้น แต่ก็ใช้เวลาพักใหญ่เลย หลังจากวันนั้น ขวัญก้มหน้า เธอรู้ดีว่าเขาหมายถึงวันที่ทั้งคู่บอกลากันด้วยน้ำตา วันที่เธอกลับบ้านคนเดียวแบบที่ไม่คิดว่าต้องทำ คำพูดที่ไม่เคยได้พูด กลับถูกพูดในวันบังเอิญ หลังจากความเงียบยาว นาทีพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลงจนขวัญใจหวิว ขวัญ ผมอยากขอโทษอีกครั้ง ตอนนั้นผมไม่เก่งพอไม่เข้าใจคุณพอ และอาจจะรักคุณในแบบที่คุณต้องการไม่ได้จริงๆ น้ำตาไหลลงขอบตาขวัญโดยไม่รู้ตัว เธอยิ้มทั้งที่สายตาพร่า ฉันก็อยากขอโทษเหมือนกัน ฉันกดดันคุณมากไป คาดหวังให้คุณเป็นแบบที่ฉันคิดว่าดี แต่ลืมถามว่าคุณเหนื่อยไหม ทั้งสองหัวเราะออกมาเบาๆ เหมือนว่าความเจ็บครั้งนั้นถูกคลายออกช้าๆ การพบกันครั้งนี้ไม่ได้หมายถึงการกลับมารักกัน เวลาผ่านไปไม่รู้กี่นาที และฝนเริ่มตกลงมาเบาๆนอกหน้าต่าง นาทีหยิบร่มขึ้นแล้วพูดว่า ผมดีใจนะที่เราคุยกันได้แบบนี้ มันทำให้รู้ว่าที่เราจากกันไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะตอนนั้นเรายังไม่พร้อมจะรักให้ดีพอ ขวัญพยักหน้าช้าๆ การเจอกันวันนี้ทำให้ฉันรู้ว่าฉันให้อภัยตัวเองได้แล้ว และให้อภัยคุณด้วย นาทีส่งรอยยิ้มอุ่นๆแบบที่ขวัญเคยรัก แต่ครั้งนี้ทำให้เธอเจ็บนิดๆเพราะรู้ว่ามันไม่ใช่รอยยิ้มที่เป็นของเธออีกแล้ว ก่อนจากกันเขาถามว่า แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม ขวัญเงียบไปครู่หนึ่ง มองฝนที่ตกและผู้ชายตรงหน้าที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโลกทั้งใบของเธอ ถ้าโลกพาเรามาเจอกันอีก คงเพราะเรายังมีอะไรบางอย่างต้องได้ยินกัน แต่ไม่ว่าจะเจอหรือไม่เจออีก ฉันดีใจนะ ที่ครั้งหนึ่งเราเคยรักกัน นาทียิ้ม ผมก็เหมือนกัน แล้วทั้งสองก็เดินจากกันไปคนละทิศ โดยที่หัวใจไม่หนักเหมือนวันลาจากเมื่อก่อน เพราะวันนี้พวกเขาไม่ได้เจอกันเพื่อรัก แต่เจอกันเพื่อปล่อยวาง ก็จบไปแล้วนะคะเรื่องราวของคนที่แยกทางกัน แล้ววันหนึ่งต้องกลับมาเจอกัน แม้ว่าจะไม่ได้กลับมารักกันอีก แต่ก็ได้เข้าใจกัน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ